รายงานการสร้างและส่งเสริมความเป็นพลเมืองดีตามรอยพระยุคลบาทสู่การปฏิบัติ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสุโขทัย องค์ประกอบที่ 1 ความเป็นมาความสำคัญและกรอบแนวคิดในการพัฒนา
ตัวชี้วัดที่ 1 ความเป็นมาความสำคัญและการวิเคราะห์สภาพปัญหา 1. ความเป็นมา โครงการสร้างและส่งเสริมความเป็นพลเมืองดีตามรอยพระยุคลบาท ดำเนินการตามพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของรัชกาลที่ 10 โดยศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสุโขทัย ได้น้อมนำแนวทางดังกล่าวมาขับเคลื่อนสู่ผู้เรียนทุกช่วงวัย 2. ความสำคัญ ส่งเสริมทุนทางสังคมของจังหวัดสุโขทัย สนับสนุนยุทธศาสตร์ชาติด้านการพัฒนาศักยภาพคน 3. การวิเคราะห์สภาพปัญหา อัตรากำลังครูไม่เพียงพอ ขาดตัวชี้วัดพฤติกรรมเชิงคุณภาพ กิจกรรมขาดความต่อเนื่อง เครือข่ายสนับสนุนยังไม่ครอบคลุม 4. สรุปประเด็นสำคัญ ต้องพัฒนารูปแบบกิจกรรม เครื่องมือประเมิน และเครือข่ายสนับสนุนให้เข้มแข็ง สถานศึกษาต้องบริหารจัดการทรัพยากรอย่างคุ้มค่า ภายใต้กรอบพระบรมราโชบาย ตัวชี้วัดที่ 2 แนวทางการแก้ไขและพัฒนา 1. แนวทางการมีส่วนร่วมในการกำหนดแนวทางพัฒนา จัดเวทีประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ร่วมกันระหว่างครู ผู้นำชุมชนและนักศึกษา 2. เป้าหมายการพัฒนา ผู้เรียนมีคุณลักษณะพลเมืองดีอย่างเป็นรูปธรรม ครูมีทักษะจัดกิจกรรมและประเมินผล สถานศึกษามีระบบพัฒนาและติดตามผลอย่างต่อเนื่อง 3. แนวคิดและทฤษฎีที่ใช้ในการพัฒนา พระบรมราโชบายด้านการศึกษา แนวคิดการเรียนรู้ตลอดชีวิต 4. แนวทางการดำเนินงานที่ชัดเจน พัฒนาเครือข่ายอาสาสมัคร สร้างเครื่องมือประเมินพฤติกรรม ทำแผนกิจกรรมรายปี ใช้สื่อสังคมออนไลน์ในการขยายผล 5. ผลที่คาดว่าจะได้รับ ผู้เรียนมีพฤติกรรมจิตอาสา ศูนย์มีระบบประเมินคุณลักษณะที่ต่อยอดได้ เกิดต้นแบบกิจกรรมพลเมืองดีที่นำไปใช้ในพื้นที่อื่นได้ ตัวชี้วัดที่ 3 กรอบแนวคิดในการพัฒนา 1. หลักคิดสำคัญของกรอบแนวคิด บูรณาการพระบรมราโชบาย ทฤษฎีการเรียนรู้เพื่อการเปลี่ยนแปลงและแนวคิดจากชุมชน 2. ความสัมพันธ์ของแนวคิดกับเป้าหมายและบริบทพื้นที่ ตอบโจทย์ผู้เรียนกลุ่มเปราะบาง เช่น ผู้สูงอายุ เยาวชนตกหล่น และคนไร้โอกาส สร้างการเรียนรู้ที่เชื่อมโยงชีวิตจริง มีจิตสาธารณะ และทัศนคติที่ดีต่อสังคม 3. โครงสร้างกรอบแนวคิด ฐานแนวคิดพระบรมราโชบาย ทฤษฎีการเรียนรู้เพื่อการเปลี่ยนแปลง การเรียนรู้ตามบริบทชุมชน กลไก กิจกรรมการบูรณาการ การมีส่วนร่วมของชุมชน ผลลัพธ์ ผู้เรียนมีคุณลักษณะพลเมืองดี มีต้นแบบกิจกรรม และขยายผลสู่เครือข่าย 4. การมีส่วนร่วมในการออกแบบกรอบแนวคิด ใช้กระบวนการโฟกัสกรุ๊ป และประชุมเชิงปฏิบัติการกับครู ชุมชน และนักศึกษา นำข้อเสนอและบทเรียนจากปีที่แล้วมาสังเคราะห์เพื่อออกแบบแนวคิดที่ยั่งยืน องค์ประกอบที่ 2 กระบวนการดำเนินการพัฒนา ตัวชี้วัดที่ 1 วัตถุประสงค์หรือเป้าหมายการพัฒนา 1 วัตถุประสงค์ของการพัฒนา ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะของพลเมืองดี ตามบริบทท้องถิ่นและพระบรมราโชบาย พัฒนาครูและบุคลากรให้สามารถจัดกิจกรรมบูรณาการด้านคุณธรรม และความเป็นพลเมืองได้อย่างมีประสิทธิภาพ 2 เป้าหมายของการพัฒนา ผู้เรียนทุกช่วงวัยมีพฤติกรรมและทัศนคติที่สะท้อนคุณลักษณะของพลเมืองดี ครูมีทักษะในการออกแบบกิจกรรม และใช้เครื่องมือประเมินคุณลักษณะของผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ 2 หลักการทฤษฎีแนวคิดที่ใช้ในการดำเนินการ
1. หลักการสำคัญที่ใช้นำทางการดำเนินงาน ยึดหลักพระบรมราโชบายด้านการศึกษารัชกาลที่ 10 สร้างคนดี มีอาชีพ มีคุณธรรม และเป็นพลเมืองดี หลักการจัดการศึกษาตลอดชีวิต โดยให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมกับบริบทชีวิตจริง หลักการมีส่วนร่วมของชุมชน 2. ทฤษฎีและแนวคิดที่ประยุกต์ใช้ ทฤษฎีการเรียนรู้เพื่อการเปลี่ยนแปลง แนวคิดการจัดการศึกษาโดยใช้ฐานชุมชน 3. การเชื่อมโยงหลักการสู่การปฏิบัติจริง นำหลักการเหล่านี้มาออกแบบกิจกรรม เช่น ค่ายคุณธรรม กิจกรรมอาชีพ จิตอาสา และกิจกรรมอนุรักษ์ท้องถิ่น ตัวชี้วัดที่ 3 กระบวนการดำเนินงาน 1. ขั้นตอนการดำเนินงาน สำรวจบริบทและข้อมูลผู้เรียน วางแผนร่วมกับครูและชุมชน จัดกิจกรรมตามแผน ติดตามและประเมินผล สะท้อนผลและวางแผนต่อเนื่อง 2. บูรณาการแนวคิดเชิงระบบ เชื่อมโยงการเรียนรู้กับวิถีชีวิตชุมชน 3. การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย ชุมชน องค์กรท้องถิ่น หน่วยงานรัฐ วัด โรงเรียน เข้ามาร่วมออกแบบและจัดกิจกรรม ตัวชี้วัดที่ 4 การมีส่วนร่วมในการดำเนินงาน 1. หลักของการมีส่วนร่วม เชื่อว่าการศึกษาคือภารกิจร่วมของทุกภาคส่วน และการมีส่วนร่วมจะเสริมสร้างความยั่งยืนของกิจกรรม 2. รูปแบบการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย ร่วมวางแผนจัดกิจกรรม เป็นวิทยากรและประเมินผล มี MOU และเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน 3. กลไกการมีส่วนร่วม คณะทำงานภาคีเครือข่าย เครือข่ายอาสาสมัครครูชุมชน 4. ผลลัพธ์จากการมีส่วนร่วม ผู้เรียนได้รับการสนับสนุนจากชุมชนในหลายมิติ เกิดความร่วมมือที่ยั่งยืนและต่อเนื่องในพื้นที่ องค์ประกอบที่ 3 ผลการดำเนินงานและประโยชน์ที่ได้รับ ตัวชี้วัดที่ 1 ข้อมูลสารสนเทศของสถานศึกษา 1. ภาพรวมข้อมูลสารสนเทศของสถานศึกษา มีการจัดเก็บข้อมูลพื้นฐานของผู้เรียน เช่น จัดเก็บข้อมูลผ่านระบบ IDP และบันทึกการมีส่วนร่วมในกิจกรรมเพื่อสะท้อนคุณลักษณะพลเมืองดี 2. การนำข้อมูลสารสนเทศมาใช้ประโยชน์ ใช้ประกอบการวางแผนการจัดกิจกรรมที่ตรงกับบริบทผู้เรียน ใช้เป็นฐานในการพัฒนาแผนรายบุคคล 3. จุดเด่นด้านการจัดการสารสนเทศ มีระบบจัดเก็บและติดตามข้อมูลรายบุคคลอย่างต่อเนื่อง สามารถนำข้อมูลไปใช้ในการประเมินผลและพัฒนากิจกรรมในรอบถัดไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตัวชี้วัดที่ 2 การบริหารจัดการ จัดการเรียนรู้ การนิเทศ ติดตามและประเมินผล 1. การบริหารจัดการโครงการ วางแผนโครงการตามวงรอบ มีการวิเคราะห์บริบท วัตถุประสงค์และกิจกรรมชัดเจน จัดทำปฏิทินกิจกรรมและมอบหมายหน้าที่ตามความถนัดของครูแต่ละคน 2. การจัดการเรียนรู้ ใช้รูปแบบกิจกรรมที่สอดคล้องกับชีวิตจริง เช่นค่ายคุณธรรม กิจกรรมอาชีพและจิตอาสา 3. การนิเทศติดตามและประเมินผล ติดตามผลผ่านการสังเกต การประเมินตนเอง การประเมินโดยครูและเพื่อน 4. จุดเด่นของการดำเนินงาน ใช้หลักการมีส่วนร่วมอย่างแท้จริง ครูมีความสามารถในการออกแบบกิจกรรมและเครื่องมือวัดพฤติกรรมผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ 3 เครือข่ายและความร่วมมือในการดำเนินงาน 1. ความสำคัญของเครือข่ายความร่วมมือ เสริมสร้างความยั่งยืนของกิจกรรมและการเรียนรู้ในชีวิตจริงของผู้เรียน สร้างความเข้าใจร่วมในการพัฒนาคุณลักษณะพลเมืองดี 2. ภาคีเครือข่ายหลัก ผู้นำชุมชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น วัด โรงเรียน หน่วยงานสาธารณสุข 3. รูปแบบและกลไกการทำงานร่วมกัน MOU การสนับสนุนกิจกรรม การจัดประชุมวางแผนและแลกเปลี่ยน การส่งบุคลากรเป็นวิทยากรและร่วมกิจกรรม 4. ผลลัพธ์ของความร่วมมือ ได้รับการสนับสนุนทรัพยากรทั้งคนและงบประมาณ สถานศึกษาและชุมชนมีเป้าหมายร่วมในการพัฒนาผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ 4 ประโยชน์และความสำคัญ ประโยชน์ที่เกิดกับผู้เรียน พัฒนาทักษะชีวิต ทัศนคติที่ดี และความรับผิดชอบต่อสังคม รู้จักตนเอง มีเป้าหมายในการเรียนรู้และพัฒนาตน 2. ประโยชน์ที่เกิดกับสถานศึกษา มีรูปแบบกิจกรรมต้นแบบในการพัฒนาผู้เรียน ครูมีความสามารถออกแบบและประเมินผลกิจกรรมได้อย่างมีระบบ 3. ประโยชน์ที่เกิดกับชุมชนและสังคม ชุมชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณลักษณะของพลเมืองในพื้นที่ ผู้เรียนสามารถถ่ายทอดและใช้คุณลักษณะพลเมืองดีในการพัฒนาสังคมของตน องค์ประกอบที่ 4 การพัฒนาคุณลักษณะของผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ 1 การพัฒนาคุณลักษณะผู้เรียนตามที่สถานศึกษากำหนด 1. คุณลักษณะผู้เรียนที่สถานศึกษากำหนด มีจิตสาธารณะ มีวินัย ซื่อสัตย์สุจริต ใฝ่เรียนรู้ เคารพสิทธิผู้อื่น 2. แนวทางการพัฒนา จัดกิจกรรมค่ายคุณธรรม จิตอาสา และโครงการบูรณาการกับอาชีพ 3. เครื่องมือในการวัดและประเมิน แบบสังเกตพฤติกรรม แบบประเมินตนเอง และประเมินโดยเพื่อนร่วมกิจกรรม แฟ้มสะสมงานรายบุคคล 4. ผลการพัฒนา ผู้เรียนมีพฤติกรรมสอดคล้องกับคุณลักษณะที่กำหนดอย่างเห็นได้ชัด ครูสามารถใช้ผลการประเมินเพื่อวางแผนการพัฒนารายบุคคลได้แม่นยำมากขึ้น ตัวชี้วัดที่ 2 การพัฒนาคุณลักษณะของผู้เรียนตามพระบรมราโชบายด้านการศึกษา แนวทางการพัฒนา ใช้พระบรมราโชบายรัชกาลที่ 10 เป็นหลักในการออกแบบกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เช่น การรู้หน้าที่พลเมือง ความมีระเบียบวินัย และการเรียนรู้ตลอดชีวิต การติดตามและประเมินผล ติดตามพฤติกรรมการมีส่วนร่วมในกิจกรรมชุมชน การทำจิตอาสา และการปฏิบัติตนในชีวิตประจำวัน ใช้การประเมินแบบมีส่วนร่วมจากครู ผู้นำชุมชน และผู้เรียนเอง ผลที่ปรากฏ ผู้เรียนเกิดความเข้าใจในบทบาทหน้าที่ของตนต่อสังคม สามารถนำคุณลักษณะเหล่านั้นไปใช้ในชีวิตจริง เช่น การแก้ปัญหา การทำงานร่วมกับผู้อื่น และการพัฒนาชุมชน องค์ประกอบที่ 5 การเผยแพร่ผลงานและความยั่งยืน ตัวชี้วัดที่ 1 การเผยแพร่ผลงาน 1 แนวทางการเผยแพร่ผลงาน ใช้สื่อดิจิทัล เช่น Facebook อินโฟกราฟิก VTR บทเรียนออนไลน์ จัดนิทรรศการในเวทีระดับจังหวัดและภาค และเวทีกศน.ระดับประเทศ ถ่ายทอดประสบการณ์ผ่านครูต้นแบบ และการศึกษาดูงาน 2. ผลการเผยแพร่ที่ปรากฏ ได้รับความสนใจจากเครือข่ายภายในและภายนอก มีการนำรูปแบบกิจกรรมไปปรับใช้ในพื้นที่อื่น ขยายผลความร่วมมือระหว่างสถานศึกษาและชุมชน ตัวชี้วัดที่ 2 การพัฒนาครูอย่างต่อเนื่อง 1 แนวทางการพัฒนาครูกศน.อย่างต่อเนื่อง พัฒนาเครือข่าย PLC ครูผู้สอนกลุ่มเป้าหมายเฉพาะ ส่งเสริมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และศึกษาดูงาน 2. ผลที่ปรากฏจากการพัฒนาครู ครูสามารถออกแบบกิจกรรมเชิงบูรณาการได้อย่างมีประสิทธิภาพ เกิดครูแกนนำเป็นต้นแบบและขยายผลให้ครูคนอื่นในพื้นที่ ตัวชี้วัดที่ 3 การพัฒนาผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง 1. แนวทางการพัฒนาผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง จัดทำแผนพัฒนารายบุคคลที่มีความเชื่อมโยงกับชีวิตจริงและความสนใจ เชื่อมโยงกิจกรรมคุณธรรมและการเรียนอาชีพและจิตอาสา 2. กลไกส่งเสริมความต่อเนื่อง ปฏิทินกิจกรรมรายปีและแผน loop plan ระบบติดตามผลพฤติกรรมอย่างต่อเนื่อง 3. ผลลัพธ์การพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ผู้เรียนเกิดพฤติกรรมและทัศนคติที่ดีคงที่ นำไปใช้ในชีวิตจริง เช่น การทำงาน การอยู่ร่วมกับผู้อื่น ผู้เรียนมีเป้าหมายและแรงบันดาลใจในการพัฒนาตนเอง